สวัสดีครับผมโอตะตัวปลอม วันนี้จะมาทำคลิปรวมเกม pc สุดกากในปี สองพันยี่สิบ แน่แหละครับว่าปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมันมีทั้งเกมดีและก็ไม่ดี แต่ในหมวดของความกากเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่ามันย่ำแย่กว่าคำว่าไม่ดีอย่างแน่นอน ซึ่งมันจะกากและมันย่ำแย่ขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวเชิญรับชมนับต่อจากนี้เลยนะครับ
Number thirteen will soon no longer be a problem.
เกมแรกที่ผมจะพูดถึงเนี่ยผมเชื่อว่าคนไทยหลายๆคนเนี่ยน่าจะเรียกชื่อเกมนี้ไม่ค่อยจะถูกกันนะครับผม ผมไม่ได้บอกว่าคนไทยเขาตกภาษาอังกฤษหรืออะไรอย่างไรนะครับผม แต่ว่าเกมเนี่ยมันมาแค่ตัวอักษร X แล้วก็ I สามตัว บางคนก็เลยอาจจะอ่านว่า X I I I หรือบางคนก็อาจจะอ่านว่า X สาม อะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเกมนี้มันมีชื่อนะครับผมชื่อว่า สิบสาม ที่แปลว่า สิบสาม นั่นเอง เกม สิบสาม เนี่ยเป็นเกมแนวยิงมุมมองบุคคลที่หนึ่งที่ออกมาตั้งแต่ปี สองพันสาม แล้วนะครับของค่าย Ubisoft ซึ่งณตอนที่ออกมาในช่วงแรกๆเนี่ยก็สร้างเสียงฮือฮาได้พอสมควรนะครับผมในปี สองพันสาม อาจจะไม่เท่ากับ จี ที เอ หรืออะไรก็ตามนะผม แต่ก็พอจะมีแฟนคลับแล้วก็มีคนพูดถึงมันบ้างนะครับในยุคนั้น และหลังจากนั้น สิบเจ็ด ปีเนี่ย Ubisoft ก็เอามารีเมคใหม่แล้วก็เอามาวางขายในปี สองพันยี่สิบ นะครับผม และก็แน่นอนครับผมว่า เป็นอะไรที่สุดแสนจะเจ็บปวดมากๆนะครับ ชนิดที่ผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับผมว่าตัวเกมของปี สองพันสาม เนี่ยดูดีและยังน่าเล่นกว่าปี สองพันยี่สิบ ซะอีกนะครับ ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกม สิบสาม เนี่ยกลายเป็นเกมกากในปี สองพันยี่สิบ ผมจะยกมาให้คุณฟังสัก สาม หัวข้อแล้วกันนะครับ โดยในหัวข้อแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของ performance นะครับผม ในเรื่องของ performance เนี่ยก็ต้องว่ากันตามตรงนะครับว่าเป็นอะไรที่ห่วยมากๆ คือเขาทำออกมาได้แย่มากๆอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาพค้าง ภาพกระตุก ภาพขาด หรือโหลดฉากไม่ทัน หรือบางครั้งเล่นๆอยู่เฟรมตก เฟรม drop เฟรมหายอย่างเงี้ย คือมีครบเลยนะผม ซึ่งไออาการพวกนี้ในปัจจุบันนี้มันควรจะไม่มีแล้วนะครับในปี สองพันยี่สิบ นะผม มันไม่ควรจะมีแล้ว และยิ่งเป็นเกมรีเมคด้วยเนี่ยมันก็ควรจะทำได้ดีกว่านี้นะครับผม แน่นอนแหละว่าต่อให้คุณใช้คอมที่แรงนะครับผม แรงที่สุดในโลกเนี่ย พอคุณเอามาเล่นเกมนี้ คุณก็จะต้องเจอปัญหาแบบที่ผมได้กล่าวไปอย่างแน่นอนนะครับ ข้อที่สอง เอ ไอ แล้วก็ เอ็น พี ซี ในเกมนะครับ ด้วยความที่เกมนี้นะผมเป็นเกมรีเมคเนี่ยแน่นอนแหละว่าผู้เล่นหลายๆคนก็คงจะคาดหวังว่า เอ ไอ เนี่ยมันก็คงจะต้องดีใช่ไหมเหมือนเกมสมัยใหม่ แต่ เอ ไอ ในเกมนี้นะครับเข้าขั้นห่วยมากๆ คือ เอ ไอ ในเกมนี้นะผมมันยืนนิ่งๆเลยนะครับ คือคุณกำลังถือปืนไล่ยิงมันใช่ไหมคุณยิงมันอยู่ มันก็จะยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นแหละครับ จนกว่าคุณจะเดินเข้าไปในระยะของมัน มันถึงจะเดินมายิงคุณ หรือตัวละครบางตัวเนี่ยเรายืนคุยอยู่ดีๆ หรืออะไรดีๆ มันก็ตายซะดื้อๆเลยนะครับ หรือตัวละครบางตัวที่เรายิงตายไปแล้ว มันก็ยังไม่ตายนะ มันก็ยืนอยู่อย่างนั้นแหละ หรือตัวละครบางตัวที่เป็นการ์ดที่คุมพื้นที่ต่างๆอะไรแบบเนี้ย ยืนอยู่ดีๆ มันก็เกิด alert ขึ้นซะงั้นโดยที่ไม่มีสาเหตุเนี่ยแหละครับผม เป็นความกากข้อที่สองของเกม thirteen ข้อที่สาม gameplay gameplay และ gunfight ของเกมนี้นะครับ ก็ต้องบอกตรงๆว่าห่วยและก็ย่ำแย่พอๆกับสองข้อแรกนั่นแหละนะครับผม คือสิ่งที่คุณได้ฟังมาในสองหัวข้อแรกเนี่ยก็ฟังดูน่าหงุดหงิดแล้วใช่ไหมครับ คุณลองนึกดูว่าถ้าเกิดคุณเอามันไปเล่นในโหมดแยกจอนะผมผู้เล่นหลายคนที่แยกจอกันเนี่ย คุณลองคิดดูว่ามันจะเป็นยังไง แน่นอนแหละครับว่าพอเอาไปเล่นหลายจอปุ๊บปัญหาอาการค้างอาการกระตุก เอ็น พี ซี กาก เอ ไอ โง่เนี่ยมาครบเลยครับ จะยิ่งทวีคูณความหงุดหงิดเข้าไปมากกว่าเดิมกันเลยทีเดียวนะครับผม แถมระบบการยิงหรือ gunfight ต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้มีความหวือหวาหรืออะไรเลยนะครับ เหมือนคุณถือปืนเข้าไปแล้วก็ตุ้มตามตุ้มตามยิงโง่ๆมันมันผมว่านะ เอาจริงๆนะ เกม จี ที เอ ภาคแรกอะ่ะแม่งยังสนุกกว่าเกม thirteen Remake ซะอีกนะครับผมเกมที่สอง Warcraft สาม Reforged เกม Warcraft เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ดังมากนะครับในอดีต ถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยคนที่ชอบเล่นเกมแนววางแผนเนี่ยจะลดน้อยลง แต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่า Warcraft มันตายยากจริงๆนะครับเกมนี้ เพราะว่า Warcraft เนี่ยถือเป็นหนึ่งในเกมที่เป็นต้นกำเนิดเกมดังอย่าง Dota เลยนะครับ หรือคุณจะเรียกว่า .A ก็แล้วแต่นะครับ .A L L H O N เนี่ยก็มีต้นกำเนิดมาจาก Warcraft แทบจะทั้งหมดเลยนะครับผม และก็แน่นอนแหละว่าด้วยความที่ Warcraft สาม เนี่ยมันดังใช่ไหมครับผม และเข้าถึงได้มากในยุคนั้น ทาง อี เอ เนี่ยไม่ใช่ อี เอ เดี๋ยวโทษโทษโทษผิดค่าย เห็นหน้าเลือดคล้ายๆกัน ทางค่าย Blizzard เนี่ยนะครับผมเขาก็เลยหยิบ Warcraft สาม นะครับ มารีเมคใหม่นะครับผมเป็นชื่อว่า Reforged แน่นอนแหละครับว่าหลังจากที่ประกาศรีเมคปุ๊บ จริงๆมันไม่ใช่รีเมคสิ มันต้องเป็น remaster สิ เออใช่ไหมมันต้องเป็น remaster หลังจากที่ประกาศ remaster ไปแล้วเนี่ย ทุกคนเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโชว์ภาพ ซี จี ภาพการต่อสู้ ภาพกราฟิกที่สวยอลังการ โอ้โหแม่งสุดยอดมากครับ แต่หลังจากที่มันเปิดตัวออกมานะครับ เปิดตัวออกมาให้เล่น เปิดให้เล่นเท่านั้นแหละนะครับผม ผู้เล่นทุกคนเนี่ยกลับพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่ากูยอมกลับไปเล่น Warcraft สาม เวอร์ชันเดิมดีกว่าที่จะเล่น Warcraft สาม Reforged ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าทำไมผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยเขาถึงบอกว่า Warcraft สาม Reforged เนี่ยมันห่วยแล้วมันก็แย่ถึงขั้นที่อยากจะกลับไปเล่นภาคเก่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้คุณฟังนะครับผม ข้อที่หนึ่ง การเปิดให้เล่นในวันแรก ด้วยความที่เกม Warcraft สาม Reforged เนี่ยมันจะต้องมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่ตลอดเวลานะครับในการเล่น แน่นอนแหละว่าระบบเซิร์ฟเวอร์ของ Blizzard เนี่ยมันห่วยครับ ใช่แล้ว มันห่วย การวางระบบเซิร์ฟเวอร์ไว้ไม่ดี พอผู้เล่นทุกคนเนี่ยกดเข้าไปเล่นในวันนั้นนะครับ บางคนก็เล่นไม่ได้ ไอคนดวงดีก็เล่นได้ไง แต่ไอคนดวงซวยอย่างเงี้ย error บ้าง เข้าคิวบ้าง หรือบางคนซวยจัดเลยโดนแบนแบบไม่มีสาเหตุ จากเหตุผลที่ว่าระบบอินเทอร์เน็ตของคุณดูแปลกปลอมอะไรแบบเนี้ยแล้วก็โดนแบนไปซะงั้น <laughs> งงนะครับผม ก็เลยทำให้ใครหลายๆคนเนี่ย <laughs> ลุมด่ากันเลยนะครับผม ข้อที่สอง กราฟิกที่โคตรจะหลอกลวงแฟนเกม ตอนที่ Warcraft เนี่ยเขาประกาศเปิดตัว remaster ใหม่ใช่ไหมครับ ตอนที่ออกมาเปิดตัวในงานเนี่ย โอ้โห ภาพอลังการเลยใช่ไหมกราฟิกสวยมากๆ แต่พอเปิดให้เล่นจริงนะครับผม กราฟิกนี่ไม่ได้ต่างอะไรจากของเก่าครับ แค่มันดู เอช ดี ขึ้นเฉยๆ แถมบางฉากบาง cutscene เนี่ย โอ้โห ตอนที่เปิดตัวในงานใช่ไหมโอ้โห อลังการมากๆ สวยมากๆ สุดยอด แต่พอในเกมจริงไม่มีเหี้ยอะไรครับ เป็นตัวละครโง่ๆยืนนิ่ง ปากยังขยับไม่ได้เลย ภาพแค่ดู เอช ดี ขึ้นเฉยๆ ข้อที่สาม ฟีเจอร์ดีๆ ที่โดนตัดออกไป ด้วยความที่เกม Warcraft เนี่ยมันมีระบบหลายอย่างที่เอื้อเฟื้อต่อตัวผู้เล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ map เรื่องของระบบนู่นนี่อะไรก็ตามเนี่ย ผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยก็เลยอาจจะยังเล่นมาจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยก็ว่าได้นะครับผม แต่ก็นั่นแหละครับ พอมาอยู่ในภาค Warcraft สาม Reforged เนี่ย Blizzard ดันนึกอะไรอยู่ไม่รู้นะครับ ตัดสิ่งดีๆหลายๆอย่างออกไปซะงั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบ clan ตัดออกไปเฉยครับ Blizzard ตัดออกทำไม คือของเก่าเนี่ยมันมีการตั้ง clan ตี clan อะไรพวกนี้นู่นนี่กันใช่ไหมเออมีการตั้งกลุ่มตั้ง clan กัน แต่ Blizzard ตัดออกครับ งง เพื่ออะไร แถมระบบอย่างการควอนตัมนะครับผม อย่างเช่นเรื่องของการกำหนด map เอง สร้าง map เองอะไรแบบนี้ Blizzard ก็ตัดออกครับ เพื่อ คือไอ้ของเก่าเนี่ย ผู้เล่นสร้างเองอะไรเองใช่แบบเบื่อๆเอ้ยเล่นแบบนี้เบื่อแล้วสร้างเองแม่งเลยอะไรเองแม่งเลย Blizzard ตัดออกในของใหม่เฉย What แถมที่แย่กว่านั้นนะครับผมก็คือตัวละครใหม่อย่าง Death Knight เนี่ยที่ Blizzard บอกว่าตั้งใจออกแบบอย่างเต็มที่ แต่ก็โดนชาว Reddit หลายๆคนนะครับผมจับผิดได้ว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวละคร Death Knight แม่งก็คือ Lich King นั่นแหละครับ แต่เพียงเป็นเวอร์ชัน Lich King Arthur ขี่ม้าเท่านั้นเองนะครับผมไม่ได้ต่างเหี้ยอะไรจากเดิมเลยนะครับอืมสุดยอดจริงๆนะครับ Blizzard นับวันนี่เหมือน อี เอ ไปเรื่อยแล้วนะครับ ข้อที่สี่ เรื่องของบั๊กในเกม ต้องบอกก่อนนะครับว่าบั๊กกับเกมเนี่ยมันเป็นเหมือนของคู่กันไปแล้วนะผมไม่ว่าเกมมันจะออกมาดีหรือเทพแค่ไหนเนี่ยยังไงผู้เล่นก็ยังต้องเจอบั๊กอยู่ดีนะครับ จะเจอมากเจอน้อยเนี่ยมันก็อยู่ที่ความใส่ใจของผู้พัฒนา แต่จนแล้วจนรอดนะครับผมจนมายันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย บั๊กในเกม Warcraft สาม Reforged เนี่ยก็ยังคงเยอะไม่แตกต่างจากวันแรกสักเท่าไหร่นะครับ บางคนเนี่ยเจอแบบ frame rate ร่วงหรืออยู่ดีๆก็หลุดออกจากเกมอะไรแบบนี้ คือ Blizzard ครับ นี่เกมปล่อยมาจะปีหนึ่งแล้วนะ มึงจะไม่แก้อะไรจริงๆเหรอครับ Blizzard <laughs> วิดีโอที่คุณกำลังรับชมและรับฟังอยู่ณตอนนี้เป็นวิดีโอที่ผมตัดมาแค่ครึ่งเดียวของช่องเกมเมอร์ตัวปลอมนะครับ โดยวิดีโอเต็มเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากดูส่วนที่เหลือนะครับผมคุณจะต้องไปดูในช่องเกมเมอร์ตัวปลอม ถ้าถามว่าทำไมทำแบบนี้เหตุผลหลักๆเลยนะครับผมก็คือช่องโอตาตัวปลอมเนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะลงคอนเทนต์ที่มันเกี่ยวกับเกมสักเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเกิดว่าจะลงคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเกมเนี่ยผมก็จะไปลงช่องเกมเมอร์ตัวปลอม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันมันก็มันมีหลายอย่างนะผมมันมีหลายอย่างอย่างเช่น คือผมบางครั้งอ่ะอยากจะพูดถึงความกากของเกมนั้นๆในช่องโอตาตัวปลอมใช่ไหมแต่มันพูดไม่ได้เพราะมันจะผิดคอนเซปต์ไงก็เลยต้องยกไปไว้ในช่องเกมเมอร์ตัวปลอมก็คือเป็นคอนเทนต์แบบโอตาตัวปลอมแหละแต่แค่เป็นเกี่ยวกับเกมนั่นเองนะผมแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าช่องเกมเมอร์ตัวปลอมเนี่ยผมทำกับเพื่อนผมอีกสามคนนะครับโดยเพื่อนสามคนเนี่ยเขาจะแบ่งหน้าที่แล้วก็แบ่งหมวดกันไปนะครับแล้วก็อยู่กันคนละประเทศด้วย อย่างคนแรกเนี่ยชื่อว่าไทเกอร์นะครับอยู่ประเทศลาวไทเกอร์เนี่ยเขาจะทำคลิปเกี่ยวกับ Valorant ไม่ก็ ซี เอส จี โอ นะครับเป็นพวกให้ข้อมูลหรือสอน trick เล่นอะไรต่างๆแบบนี้นะครับผมคนที่สองเนี่ยชื่อว่าฟิปปี้อยู่ประเทศจีนนะครับฟิปปี้เนี่ยเขาจะชอบทำคลิปแนวรวบรวมข้อมูลนะครับผมอย่างเช่นรวมบอสน่าประทับใจหรือรวมฉากต่อสู้อะไรแบบนี้นะครับผมแบบที่ช่อง Happy Boy เขาทำนี่กูจะโดนเขาฟ้องไม่นะพูดถึงช่องเขาเนี่ย คนที่สามต้องบอกก่อนนะครับว่าคนนี้จะไม่มีการบอกชื่อเขานะครับเพราะเจ้าตัวไม่ต้องการจะเปิดเผยชื่อคือคนนี้เขาอยู่ประเทศเยอรมันนะครับผมแล้วเขาก็เก่งเรื่อง ซี เอส จี โอ เป็นอย่างมากเขาเคยลงแข่ง ซี เอส จี โอ อะไรแบบนี้อยู่ แต่เขาจะไม่ค่อยอัพคลิปลงช่องเกมเมอร์ตัวปลอมนะครับนานๆทีเขาอาจจะมาอัพตามแต่อารมณ์เพราะว่าเขาอยู่เยอรมันไงแล้วประเทศเขากับประเทศเราเนี่ยประเทศไทยนะครับเวลามันก็ไม่ตรงกันสักเท่าไหร่นะครับบวกกับการเรียนแล้วก็กิจกรรมแล้วก็อีกหลายๆอย่างนะผมทำให้ตัวเขาเองเนี่ยก็อาจจะไม่ว่างนะครับแต่ก็มีการพูดคุยหรืออะไรกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับแต่เรื่องของการทำคลิปก็ก็ตามอารมณ์ของเขานั่นแหละนะครับผมโอเคทีนี้คุณก็รู้จักกับแอดมินทั้งสามคนแล้วนะครับผมฉะนั้นเวลาที่เขาอัพคลิปลงช่องเกมเมอร์ตัวปลอมก็อย่าไปตกใจว่าทำไมเสียงไม่เหมือนโอตะตัวปลอมนะครับผมโอเคนะครับก็เป็นว่ารอดูผลงานของเราในอนาคตได้เลยนะครับคือช่องเกมเมอร์ตัวปลอมแต่ก่อนเนี่ยผมไม่ได้ทำจริงจังไงก็เลยไม่ค่อยได้อัพคลิปแต่พอมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยผมจะอัพคลิปไม่ใช่อัพคลิปดิอัพคลิปทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับผมอาจจะเป็นผมอัพทุกวันเสาร์แล้วแอดมินคนนึงอัพทุกวันอาทิตย์อะไรแบบนี้สลับกันนะครับผมก็ต้องมารอดูกันนะครับผมโอเคนะก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมอ๋อทิ้งท้ายไว้นิดนึงคลิปต่อไปที่ผมจะทำก็คือรวมความกากเกม Free Fire จุ๊บๆ